มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว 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 ประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กครับพี่น้อง มาด้วยกลองยาวนะครับ กำลังสิเข้าหน้าศาลหลักเมืองครับ เป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กของอำเภอศรีเมืองใหม่ครับพี่น้อง อ๋อ มีความอ่อนช้อยแฮงครับ รายละเอียดเก็บทุกเม็ดครับ ฝนจะสิตกพี่น้องเอ้ย สวยงามมากครับพี่น้อง ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับพี่น้อง มันรู้สึกขนลุกครับ เหลือวัดใต้ท่า วัดแจ้งนะครับ วัดศรีประดู่นะครับ ประเภทติดพิมพ์นะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงสิเคิ่งแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาที่เห็นผ่านไปก็คือประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กนะครับพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิถ่าเบิ่งนะครับ ติดพิมพ์ขนาดใหญ่ก็สิมีวัดแจ้ง วัดโพนแพน วัดศรีประดู่นะครับ แล้วก็วัดหยังอีกวัดหนึ่งวะ จำบ่ได้ครับพี่น้อง ก็คือตัวเต็งแชมป์ของประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับพี่น้อง เฮาสิเอาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คักๆเลยมื้อนี้ เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิเน้นถ่ายเป็นขบวนฟ้อนรำนะครับ ตอนนี้ฝนกะกำลังสิตกครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิถ่ายติดกล้องหลังให้เบิ่งนะครับ ขี้ฟ้าไหลรัวๆเลยพี่น้อง โอ้ ครับ อันนี้คือถนนรอบธงศรีเมืองนะครับ พี่น้อง มาฝั่งที่คือฝั่งทางใต้นะครับ ฝั่งสิไปทางอำเภอวารินนะครับ ผมกำลังถ่าวัดศรีประดู่ วัดโพนแพนอยู่นะครับ สิเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็วัดใต้ท่านะครับ พี่น้อง อีกขบวนหนึ่งนะครับ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เห็นอยู่ทางไกลๆ พุ้นครับ กำลังสิเข้ามานะครับ เบิ่งที่ละพี่น้อง ขี้ฟ้าไหล เป็นตาย้านแท้ ย้านมันตกลงมาห้ำนะครับ ตอนนี้หน้าศาลหลักเมืองก็คึกคักเป็นพิเศษนะครับ คักฝั่งทางพุ้นเนาะ ก็ตอนนี้เรากำลังถ่าวัดใต้ท่านะครับ กำลังมาพุ้นพี่น้อง อยู่ทางพุ้นล่ะ สังคีตอีสานนะครับ เพิ่นเป็นขบวนมาตีกลองยาวนะครับ อย่างที่บอกครับว่าจากโรงเรียนร่องคำ อำเภอกาฬสินธุ์ เอ้ย อำเภอร่องคำ จากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฟังเขาดังเรื่องกลองยาวเนาะครับ มาเบิ่งความม่วนความซื่นของกลองยาวสังคีตอีสานนะครับ ปีที่แล้วมาผมบ่ได้ถ่ายเนาะ อ่ะ ถ่าเบิ่งจักคราวพี่น้อง ตกลงมาแล้วพี่น้อง โอ้ย อีตอนคนแห่เทียนเด้ กลองยาว อย่าตกแฮงเด้อ ตกค่อยๆ เด้อ โอ้ พายุก็มาเข้าช่วงนี้เนาะครับพี่น้อง โอ้ มาอีกหนึ่งขบวนแล้วครับพี่น้อง มาอีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กครับ มาพร้อมสายฝนเลยครับพี่น้อง อ๋อ อีตนเด้ เทียนบ่ละลายอยู่ แต่ว่าดอกไม้สิพังเลย ดอกไม้อยู่ข้างเทียนนะครับพี่น้อง ที่เขาเอาไว้ประดับเนาะ วัดแต่ละวัดจะสังเกตว่าโทนสีนะครับ โทนสีของต้นเทียนนะครับ จะบ่คือกันนะครับพี่น้อง จะมีความแตกต่างกันเนาะ อันนี้เป็นของ แนมบ่เห็นครับ มันไกลโพด ฝนตกห่ำทีมงานเลยนะครับพี่น้อง เห็นแล้วก็ขนลุกครับ เพราะว่ามันงามครับ ของวัดสุปัตนะครับพี่น้อง วัดสุปัตนะครับ วัดสุปัตวนารามนะครับ อ๋อวัดสุปัต วนารามวรวิหารนะครับ วัดอยู่ใกล้แม่น้ำมูลน้อยนะครับ จะบ่มีกลองยาวมาแห่นะครับ เพราะว่าวนวัดอยู่ใกล้ตรงที่ ใกล้เมืองนะครับ พี่น้องบ่มีที่ท่าว่าสิหยุดเลยเนาะ มันมืดครึ้มหลายครับ ครับพี่น้อง เฮาสิมาเบิ่งประเภทติดพิมพ์ ขนาดกลางกับขนาดเล็กนะครับ ของกลุ่มวัดศรีประดู่นะครับ พี่น้อง สิเสียงดังแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงแห่นะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่น้อง บ่มีทีท่าว่าสิหยุดนะครับ แต่ว่าก็ซาลงแล้วนะครับ เบิดม่วนเลยครับ บ่ได้เบิ่งกลองยาวเลยพี่น้อง เพราะว่าเครื่องเสียงบ่สามารถสิตากฝนได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อฮ่มนะครับ อันนี้เป็นของวัดศรีประดู่นะครับพี่น้อง เปิดมาด้วยพญาครุฑนะครับ จะเห็นว่าโทนสีแต่ละของแต่ละวัดนะครับ ของต้นเทียนนะครับ จะบ่คือกันนะครับ จะโทนสีข้างในจะต่างกันนะครับ ของวัดศรีประดู่น่าจะเป็นขนาดกลางนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเด้อครับพี่น้อง ผมเบิ่งตามขนาดนะครับ เอาศรีประดู่กับเต็งแชมป์ขนาดกลางนะครับ โทษทีนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมกางฮ่มอะครับ มันบ่ซั้นฝนสิตกใส่เลนส์กล้องนะครับ วัดใต้ท่านะครับ สังคีตอีสานจอดเลยครับพี่น้อง บ่สามารถที่สิตีกลองยาวต่อได้ครับพี่น้อง อีตนเล็กน้อยนะครับ อันนี้เขาเจ้าเวียนกลับมานะครับ เพราะว่าเขาเจ้าสิให้ติดพิมพ์เข้าทีหลังนะครับ แกะสลักเข้าก่อน แล้วก็ตามด้วยเทียนโบราณนะครับ โอ้ พี่น้องเสียงเพลงดังแฮงนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเปิดใส่กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของอำเภอม่วง 30 นะครับ พี่น้องที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กนะครับ อันนี้ของวัดใต้ท่านะครับ จักอีหยังเป็นอีหยังเหรอพี่น้องเดี๋ยวนี้มาลงตรงนั่งอยู่ สิพาพี่น้องมาฟ้อนกลองยาวครับพี่น้อง อันนี้ประเภทติดพิมพ์คือกันครับ อันนี้เส้นหลังโรงเรียนอนุบาลอุบลนะครับ พี่น้อง เล่นได้บ่เกรงฝนเลยนะครับ อ๋อของท่องมาทับถนนนะครับ ลูกศิษย์อาจารย์ทองใสนะ ม่วนเลยเด้อกลองยาวครับ ต้นเทียนนี่เของวัดมหาวนารามนะครับ วัดป่าใหญ่อารามหลวงนะครับ ม่วนหลายครับ ม่วนหลาย ม่วนหลาย
介绍团
อันนี้ของวัดศรีเมืองใหม่ โอ้ย ของอำเภอศรีเมืองใหม่ครับพี่น้อง ผมให้เบิ่งแต่ตอนต้นแล้วนะครับ เขามาต่อคิวครับ เข้าทีหลังนะครับ
和送僧节的
ฝั่งตรงข้ามจะเห็นว่าเป็นต้นเทียนอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนั้นก็คือต้นเทียนโบราณนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพาย่างกลับไปเบิ่งนะครับ
文昌立县的
อันนี้เป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กครับ ของวัดสารพัดนึกนะครับพี่น้อง
工艺品，还是社区的编织工艺
แห่ของเงากันครับแต่ว่าของเงาออกผลบ่ได้ครับ
设计并创作出各种模型，结合前辈的传统智慧
จะเห็นว่าโทนสีแต่ละวัดกับบ่คือกันนะครับ
和年轻一代，传承文化路线的文化故事和社区生活方式。
แตกต่างกันนะครับ เป็นช้างสามเสียนนะครับ
Buntarik White Lotus. Famous Khao Pun Sao. Renowned Khao Side are the 12 corners flat pillar, the double
ครับพี่น้องอันนี้ก็คือประเภท เทียนโบราณนะครับ พี่น้อง
top means flat.
คือจะ เฮ็ดด้วยนะ
It is supported by a round pedestal,
ครับ ใบตาลนะครับ
80 centimeters in diameter,
หรือว่า กับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ หาได้ก็คือ
decorated with petals made from the stem of Savarnia flower, mimicking traditional Thai silk patterns.
อันนี้ก็จะเป็นปีกแมง ทับนะครับ พี่น้อง พวกอุปกรณ์ต่างๆที่เอามาเฮ็ดได้นะครับ
The top is adorned with metal wings arranged in a natural style,
แบบสมัยโบราณนะ ครับ ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องต้นเทียนโบราณนะครับ
a material easily found locally in Buntarik district.
จะประกวดอยู่ 3ประเภท หลักๆก็คือแกะสลักขนาดใหญ่นะครับ
The pedestal is decorated with lotus petal
แล้วก็ ติดพิมพ์ขนาด
made from intricately
ขออภัยครับ แกะสลัก
crafted palm leaves.
ติดพิมพ์นะครับ แล้วก็ต้นเทียน โบราณนะครับแต่ละประเภท
Channel Desk area.
ก็จะแบ่งออกไปขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ
The desk area covers approximately 16 square meters.
ตามลำดับนะครับ
The decoration features the story of the Buddha descending from Tavatimsa heaven.
เดี๋ยวจะไปเบื้องต่อไปนะครับ ของอำเภอบุญทลิกนะครับ
The front part. Sexual misconduct.
อันนี้ก็จะเป็นของ
4.
อำเภอบุญทลิกนะครับ
Abstaining from false speech. 5. Abstaining from intoxicants causing heedlessness. Next is the emblem celebrating the 72nd birthday of His Majesty King Maha Vajiralongkorn. The center part features the traditional candle
มีความ สวยงามครับ ละเอียดประณีตนะครับ
made with the cooperation of Buntarik District residents.
ทุกๆจุดนะครับ ให้ความ ใส่ใจความรายละเอียดนะครับใส่ใจ
Buddha Descending Pose.
กับรายละเอียดทุกๆจุดนะครับ
The depiction shows the Buddha descending from Tavatimsa heaven to the human world in Sampasot City, accompanied by numerous deities and celestial beings. This is
ครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นของอำเภอสิรินธรนะครับ เป็นต้นเทียน โบราณนะครับอำเภอสิรินธรนะครับ พี่น้อง เบิ้งสิงตัวนี้คืองามแต่พี่น้อง สิงตัวนี้งามครับ ความละเอียดเนาะ
ข้าวปุ้นสาว
ครับพี่น้องสำหรับต้นเทียนโบราณต้นสุดท้ายนี้นะครับ เป็นของ อำเภอธงศรีอุดมนะครับ พี่น้อง ความละเอียดของแต่ละจุดนะครับแต่ละต้นนะครับ จะมีความละเอียดมากครับ แม้กระทั่งเกล็ดนะครับของ อันนี้นกหัสดีลิงนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นนาคสามเสียนนะครับ โอ้ อันนั้นใส่กาบกล้วยสดเลยเนาะครับเนาะพี่น้อง ข้างบน สวยสวยสวยครับพี่น้อง สวยงามแฮงครับ ฝนก็บ่มีทีท่าว่าสิหยุดเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ไฮไลท์นะครับ ครับ ต้นที่ผมไปตัดนะครับ 2-3 มื้อนะครับ เป็นของวัดแจ้งนะครับพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วขนลุกครับพี่น้อง ขนลุกแฮง ผมขนลุกแฮงตอนนี้ครับ ตัวหุ่นที่นำทัพนะครับ ผมก็เอิ้นบ่เป็นนะครับ มันมีความเสมือนจริงแฮงครับพี่น้อง มันอธิบายบ่ได้ครับ แล้วก็พวกสัตว์ต่างๆนะครับ ที่อยู่เทิงรถนะครับ มันมีความเสมือนจริงคักครับ ตอนเฮ็ดอยู่ในโรงก็บ่ปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าพอสำเร็จเสร็จสิ้นออกมาแล้วนะครับ พอสำเร็จเสร็จสิ้นออกมาแล้ว เอาออกมาแห่ยลโฉมนะครับ มันรู้สึกว่ามันมีความภูมิใจ มันมีความอลังการ มีความตื่นเต้นนะครับ ถึงเฮาสิเป็นเห็นอยู่ทุกปีนะครับ แต่ว่ามันก็บ่ชินนะครับพี่น้อง เบิ่งความอลังการนะครับ ประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ของวัดแจ้งนะครับ โอ้ บ่มีหยังเปรียบนะครับ หนึ่งเดียวในโลกนะครับ เขาเจ้ากำลังถอยตั้งลำอยู่นะครับ เพราะว่าประเภทติดพิมพ์นี่สิเอาไว้โซนนี้นะครับ แกะสลักเอาไว้หน้าศาลหลักเมืองนะครับ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็บ่แพ้กันครับพี่น้อง เป็นติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับ วัดโพนแคนนะครับ ครับพี่น้อง ลุ้นระทึกแฮง ต้นเทียนหยับบ่ได้ครับพี่น้อง ต้นนี้สิออกนะครับ งามแฮงครับพี่น้อง ขนลุก ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเก็บบรรยากาศนะครับ ต้นประเภทต้นเทียนติดพิมพ์นะครับ บ่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ต้นเทียนโบราณนะครับ ไว้ส่ำนี้นะครับ พี่น้อง กับบรรยากาศนะครับ ผู้คนนะครับ เต็มเลยครับ อันนี้ของวัดแจ้งนะครับ เบิ่งละขนคิงลุกครับ สำหรับคลิปนี้สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ